All of me introduce myself. My name is Purun Sangya. I'm 35 year old. Subject Agri. Today topic Agriculture 2. สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือ งานเกษตรและการใช้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งการเกษตรของเราเนี่ย นักเรียนทุกท่านนักเรียนทุกคนได้ทราบไหมคะว่ามีความสำคัญอย่างไร ก่อนอื่นเราก็มาทราบความหมายของการเกษตรและความสำคัญของการเกษตรก่อนนะคะ การเกษตรของเรานี่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะคะว่า ประชาชนหรือ วิถีชีวิตของมนุษย์เราใช้การเกษตรเป็นการดำรงชีวิต ซึ่งต่อมาก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปในเรื่องของอดีตปัจจุบันนะคะ ความหมายของการเกษตรก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือว่าเป็นการปฏิบัติ กับดินเพื่อให้เกิดผลผลิต เป็นการปลูกพืช เป็นการเลี้ยงสัตว์ เป็นการทำประมง และ อีกส่วนนึงก็คือการเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งการปลูกพืชนี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการปลูกพืชในเรื่องของการทำพืชไร่พืชสวน ส่วนการเลี้ยงสัตว์เราก็จะเลี้ยงสัตว์ในเป็นประเภทพวกวัวเนื้อวัวนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในปัจจุบันนี้นะคะ การทำการประมงก็ และการเกษตรผสมผสาน ซึ่งเกษตรผสมผสานนี้ก็เป็นการรวมตัวของการที่เราเอาการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ และการทำประมงให้มาอยู่ในที่ รวมกัน ในพื้นที่เดียวกันคือการทำการเกษตรผสมผสานค่ะ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของการเกษตรนะคะ ความสำคัญของการเกษตร มีความสำคัญอย่างไร นักเรียนทุกคนบางคนก็อาจจะรู้ เพราะบางคนก็อาจจะเห็น การทำการเกษตรของผู้ปกครอง ซึ่งการ ทำการเกษตรมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรา ตั้งแต่ ใช้ชีวิตเป็นประจำวันเลย ต่อมาก็เป็น เกี่ยวกับความสำคัญในเรื่องของอาชีพหลักของประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเราก็จะมีอาชีพหลักเป็นการเกษตร และการเกษตรที่สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาของประเทศของเรานะคะ ค่ะเมื่อเราได้ทราบถึงความสำคัญและความหมายของการเกษตรแล้วคราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของเครื่องมือการเกษตรก็คือ tool agriculture tool นะคะที่เราจะต้องมาทราบกันว่า คืออะไร ทุกคนอาจจะเคยเห็นว่ามีจอบโฮ มีเสียมมีพลั่ว มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เรายังไม่ทราบว่าแต่ละชนิดของเครื่องมือที่เราใช้ มีความสำคัญอย่างไรหรือหมายถึงอะไรนะคะเครื่องมือที่เราเอามาใช้ก็คือเป็นเครื่องมือที่ทำการเกษตรเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เกิดการทุ่นแรงและทำให้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพนะคะ เราจะใช้เครื่องมือทุกอย่างเพื่อมาใช้ในการทุ่นแรงของเรา ต่อมานะคะก็จะเป็นการ แบ่งแยกประเภทของเครื่องมือที่เราใช้ในการเกษตรนะคะ เราก็จะแบ่งได้เป็น2ประเภทค่ะ ประเภทแรกจะเกี่ยวกับงานดิน ซอยนะคะ ประเภทที่2จะเกี่ยวกับงานพืชคือแพนค่ะ เราก็จะมาแยกประเภทก่อนนะคะว่าประเภทแรกที่เกี่ยวกับงานดินจะมี วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เกี่ยวกับงานดินนะคะก็จะมีเป็นจอบเป็นพลั่วเป็นพลาด ถ้าเป็นพลั่วเราก็จะใช้เป็น งานที่หนักๆนะคะอันนี้จะเป็นงานที่ใช้เกี่ยวกับดิน อันนี้เราจะมาดูเครื่องมือการเกษตรที่ใช้เกี่ยวกับพืช สิ่งแรกก็คือพลั่วเป็นส้อมพรวนนะคะ อันที่สองก็จะเป็นพลั่วพรวนดินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบัวรดน้ำเป็นกรรไกร เป็นมีดเป็น กรรไกรไดหญ้าแล้วก็ถังน้ำนี่ก็เราก็จะใช้ เกี่ยวกับงานของพืชนะคะซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่เล็กลงมาอีกนิดนึงส่วนงานอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับดินก็จะเป็นงานที่ใช้ ในเรื่องของ งานหนัก ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะมา ช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่า นักเรียนลองช่วยกันคิดนะคะว่าถ้าเกิดเราใช้อุปกรณ์แล้ว เรามีอุปกรณ์แล้วเรารู้จักอุปกรณ์แล้ว เราสามารถที่จะมาดูแลและเก็บรักษากันอย่างไรเมื่อเราใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เราได้เรียนรู้มา ว่าจะให้อยู่ใน ความสะอาดจะให้อยู่ในการบำรุงดูแลรักษาให้อยู่ในคุณในสภาพที่ใช้งานได้นานคงทนอย่างไรค่ะ อันนี้เราก็จะ พูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ งานเกษตรนะคะ
ให้นักเรียนตอบเนาะให้นักเรียนยกตัวอย่าง
ค่ะ จะให้นักเรียนตอบแล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันคิด อีกทีหนึ่งค่ะ